หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าที่พระเอกเขาสักนี่ มีสัญลักษณ์อย่างเนี้ยอันเริ่มต้นอันอันนี้ยังครับลูก
ลายลายสักแต่ละลายก็จะมีความหมายนะครับอ่าตัวนี้อาจจะเป็นอ่าเป็นตาสัญลักษณ์ของกู้ภัยคือ Rescue Thailand
อ่า อืม Rescue Thailand นะพี่น้องเด้อ
ครับ นี่คือสัญลักษณ์ที่ผมเป็นกู้ภัยอยู่ในตอนนี้ความรักความชอบ
อ่าอัน อันอันนี้อะไรลูกอันนี้
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องสักนี่คืออาชีพที่เคยประกอบการในการทำมาหากิน
เออ
อ๋อ เป็นช่างสักมาก่อน
เออ
ใช่ครับ
ครับผม
อันนี้ด้วยกัน
อันนี้ก็จะเป็นจิ๊กซอว์ไว้ต่อเติมเต็ม
เออ
ตอนนี้เต็มไหมยังครับ
ก็เกินครับผม
เกินแล้วนะครับผม
สำหรับ หัวใจสาวๆตอนนี้ยังว่างอยู่
ไว้ไว้เติมแน่นโอ้
อ่า
พอถึงเลย
รอคนมาเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายอยู่นะครับผม
นี่โอ้ ย ผมยังคิดไม่ได้เลยนะเนี่ย
เออนี่ยังรอคนที่จะมาเติมเต็ม
รอรอเติมเต็มพอเต็มปุ๊บผมก็จะปิดเลยทีนี้
<laughs> ตรงนี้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 อันนี้อันนี้
อันนี้ก็ นี่ก็จะเป็นไม้นะครับเป็น
อันนี้ไม่ใช่ครับศอกครับ อันนี้ศอก
โอ้ไม่ใช่ครับ
อันเท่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 
อันนี้จะเป็นไม้ไม้สาเป็นไม้โบราณไม้สมัยเก่านี่คือมีเป็นอาอาชีพของตัวเอง
เออ อ๋อใช่ใช่เขาเอิ้นว่าพี่น้องผู้ลางคนอาจจะสงสัยว่าเป็นไม้แบบไหนเอาไงว่าหมอลำมูหรือว่าหมอลำก่อนสมัยก่อนเพิ่นจะหอยมาจากเทิง
มีความหมาย อ่ารุ่นพ่อก็จะรู้เป็นไม้แบบ
ย้อนระว่างเทิงนะครับพี่น้อง
มีมีเป็นฝ่ายเป็นหยังปลูกเนาะเป็นพา
อ่า ผูกไว้พร้อมคนเวลาลองจีลองสินะ
อ่า
เอาขึ้นไปห้อง
เอาเด้อล่ะผู้นี้ล่ะพอจะได้ไปจะประมาณนี้ไม้หอยเนาะครับเนาะ ครับ
ครับอ่ะ แต่ว่ามือมือหลังจะให้พระเอกถอดเสียแล้วก็จะให้เบิ่งว่าข้างหลังมีอย่างแน่ข้างหน้ามีอย่างแน่
ก็คือ
อยู่ข้างล่างก็มีน้ำเด้
ครับเกี้ยนครับผม
อยู่แถวๆพี่ก็มีได้ไหมอยู่แถวพี่ก็มีเนี่ย
เอ่อทางทางข้างครับผมอันนี้ทางข้างครับ
อ่าอยู่แถวพี่ พระเอกผมเป็นแบบนี้แหละครับผมเจ๋วที่สุดนะครับคนนี้ครับ
ครับผม
ไม่ธรรมดาแต่ว่าเรื่องหนังต้องกลับประทานอภัยหลายๆเด้อ
เออบ่ทันได้เว้ากันอยู่เด้อเรื่องนี้เด้อ
เอ อเออต้องกลับประทานอภัยหลายๆพี่น้องกาอย่าบอกว่าพระเอกทั่วไปน้ำโมนะครับเนื่องด้วยพอบอกตรงว่าเฟยของเขามีความรับผิดชอบสูงมาก
ครับ
นะครับสูงมาก วงต้องมาก่อนแต่ว่า
ใช่ครับหน้าที่หน้าที่หน้าที่
ถ้าว่าง ลูกชายผมไปทันทีเลยครับพี่น้องครับอ่าถ้าว่างไปทันทีเลย
แม่นแม่นครับ
ที่รถไกลไปไหนก็ดีไปแต่ว่าตอนนี้ขอทำหน้าที่
แม่น ครับ
เต็มที่ซะก่อน นะครับ
สักขนาดอยู่บ้งไข่ปานใดตายก็ต้องเฮ็ดหน้าที่ครับ
ครับ
หนีบ่ได้อีหลีครับ
อืมโอเคเมื่อนี้พอกันที่ไหน
เมื่อกี้เมื่อไม่ได้บอกกันอยู่อำเภอหนองบัวระเว
น้องบัวละเหว
หนองบัวระเหวหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิพี่น้องอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจเด้อคร
<laughs> อ่า โอเคคัรับผมครับเจอกันคร
บ ครัับ
บสวัสดีครับ